มีตัวอย่างกรณีหนึ่งกรณีโครงการราชทัณฑ์ปันสุข
ค่ะ
ซึ่งเมื่อวานนี้เองเนี่ยนะครับท่านปลัดกระทรวงยุติธรรมเนี่ยได้ออกมาชี้แจงนะครับคือนายวิสิทธิ์วิสิทธิ์สรอัตปลัดกระทรวงยุติธรรมได้ชี้แจงกรณีนายปิยบุตรแสงกนกกุลเลขาธิการคณะก้าวหน้าตั้งคำถามกรณีการตั้งคณะกรรมการราชทัณฑ์ปันสุขทำให้เกิดสังคมเนี่ยก็เกิดความสับสนนะครับผมท้าความนิดหนึ่ง ปิยบุตรแสงกนกกุลเนี่ยเขาโพสต์ทวิตเตอร์นะ โดยหยิบยกว่าโครงการราชทัณฑ์ปันสุขเนี่ยนะครับมีการ แต่งตั้งคณะกรรมการโครงการราชทัณฑ์ปันสุขแล้วก็มีการ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยทรงลงพระปรมาภิไธยแต่กลับไม่มีรัฐมนตรีลงนาม สนองพระบรมราชโองการตามที่รัฐธรรมนูญกำหนดนะเขาก็บอกว่าเนี่ย ทั้งหมดนี้มีปัญหาต้องมาพิจารณาในทางรัฐธรรมนูญระบบราชการระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน ทำนองว่า เหมือนกับในหลวงเนี่ยมามาสั่งการ
อืม
ในกรมราชทัณฑ์ประมาณนี้เพราะโดยปกติตามรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับพระมหากษัตริย์ลงพระปรมาภิไธย
ค่ะ
ในเรื่องการบริหารราชการแผ่นดินนายกรัฐมนตรีต้องลงนามสนองนะ
สนองพระบรมพระราชโองการ
สนองพระบรมราชโองการ
ค่ะ
แต่อันนั้นมันคือการบริหารราชการแผ่นดินตามระบบนะครับซึ่งเอาละเดี๋ยวมาฟังดูว่าท่านปลัดกระทรวงยุติธรรมเนี่ยเมื่อวานได้ชี้แจงเรื่องนี้นะครับอย่างชัดเจนถ่องแท้เลยทีเดียวนะครับ
อืม
โดยชี้แจงว่าโครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ เป็นโครงการที่ในหลวงรัชกาลที่สิบทรงมีพระราชดำริว่าโรงพยาบาลราชทัณฑ์เป็นโรงพยาบาลแห่งเดียวในสังกัดกระทรวงยุติธรรมต้องให้บริการแก่ผู้ต้องขังที่เจ็บป่วยจำนวนมากแต่ยังขาดแคลนบุคลากรเครื่องมือแพทย์และเวชภัณฑ์ ซึ่งกรมราชทัณฑ์มีหน้าที่ดูแลสุขภาพของผู้ต้องขังเพื่อให้เข้าถึงการรับการรักษาพยาบาลอย่างเท่าเทียมตามหลักมนุษยธรรมนะครับจึงพระราชทานความช่วยเหลือทั้งการจัดหาอุปกรณ์และเครื่องมือแพทย์รวมทั้งมีจิตอาสาพระราชทานเข้าไปให้ความช่วยเหลือด้านการแพทย์การพยาบาลการอบรมความรู้ในเรื่องต่างๆปัจจุบันเรือนจำมีผู้ต้องขังจำนวนมากแต่กรมราชทัณฑ์เนี่ยมีข้อจำกัดด้านงบประมาณบุคลากรเครื่องมือแพทย์และเวชภัณฑ์ไม่สอดคล้องกับจำนวนผู้ต้องขังที่แออัดนะครับปีหกสามได้รับพระราชทานเงินมาจัดซื้อครุภัณฑ์ทางการแพทย์ไว้ใช้ในเรือนจำและโรงพยาบาลภายนอกเรือนจำหนึ่งร้อยเก้าสิบล้านบาทปีนี้พระราชทานให้อีกหนึ่งร้อยสิบแปดล้านบาทก็ทำให้ทั้งประชาชนแล้วก็ คนในเรือนจำเนี่ยนะครับได้ใช้ประโยชน์ร่วมกัน ยืนยันว่าโครงการพระราชทานสอดคล้องกับตามหลักสากลหลักสิทธิมนุษยชนหลักมนุษยธรรมและมาตรฐานขั้นต่ำขององค์การสหประชาชาติในการปฏิบัติต่อผู้ต้องขังหลายฉบับนะครับแล้วก็นักข่าวถามว่าสามารถตอบคำถามคุณปิยบุตรได้หมดหรือไม่ท่านก็บอกว่าสิ่งที่พูดมาน่าจะชัดเจนทั้งหมดแล้วโครงการราชทัณฑ์ปันสุขเป็นโครงการที่ให้ความช่วยเหลือและการตั้งคณะกรรมการก็ไม่ต้องใช้กฎหมายรองรับเพราะไม่ใช่การบริหารราชการแผ่นดินนะคือพูดง่ายๆว่านี่เป็นงานกุศลน่ะ พระองค์ท่านพระราชทานพระราชทรัพย์มา ให้โรงพยาบาลคือท่านเสด็จไปแล้วท่านเห็นว่าโอ้โหโรงพยาบาลขาดแคลนเพราะโรงพยาบาลมีงบประมาณจำกัด
ค่ะ ค่ะ
ท่านก็พระราชทานเพียงแต่ว่าเอา ให้เงินมาแล้ว ตั้งคณะทำงานมาดูแลหน่อยอันนี้ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับกระทรวงยุติธรรมมาดูแลการช่วยเหลือโรงพยาบาลเนี้ยในโครงการที่พระองค์ท่านทรงจัดตั้งขึ้นมาก็เท่านั้นเอง
อืม ไม่เข้าใจเหรอ
ปิยบุตรมีปัญหาอะไรอ่ะ คือถ้าท่าน มีพระบรมราชโองการแต่งตั้ง อธิบดีกรมราชทัณฑ์
ค่ะ
จากคนนั้นเป็นคนนี้แล้วไม่มีนายกลงนามสนองอันนั้นอีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ อย่างเงี้ยเรียกแทรกแซงได้
แทรกแซงแต่อันนี้คือเป็นโครงการเหมือนกับเป็นโครงการช่วยเหลือเด็กยากจนอันนี้ช่วยเหลือนักโทษให้มีการรักษาพยาบาลที่แล้วเงินที่เอามาทำโครงการเป็นพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์
ค่ะ คุณปิยบุตรไม่เคยช่วยคนอื่นเหรอคะ ถึงไม่เข้าใจกับเรื่องแบบนี้
คือ ใช่ ชีวิตนี้ผมเลยสงสัยจริงๆนะหลายเรื่องแล้วว่าชีวิตนี้ของคุณปิยบุตรเนี่ยเคยควักสตางค์ช่วยใครบ้างไหม
<laughs>
เหมือนผมเนี่ยนะอ่าสมมติคุณ คุณนันทิยาหรือใครกับใครก็แล้วแต่นะเพื่อนๆเนี่ย ไป เที่ยวแล้วไปเข้าวัดแห่งหนึ่งในชนบทโอ้โหเรารู้สึกวัดนี้เนี่ยนะขาดแคลนหรือโรงเรียนนี้ขาดแคลนห้องน้ำห้องส้วมเด็กๆอยู่กันยากยากลำบากเราก็เฮ้ยเราระดมทุนกันมา ก็อาจจะมีการตั้งเป็นกรรมการผ้าป่ากรรมการกฐินหรือเป็นรูปแบบอะไรก็แล้วแต่มีคนมา
อืม
ดูแลเธอมาดูแลเรื่องนี้ให้หน่อย
อืม
เพราะว่ายังไงคุณจะให้ในหลวงมา ไปซื้อเครื่องมือแพทย์เองเหรอ
เหมือนวัดอะคุณ วัดก็ต้องมีคนดูแล มีคณะกรรมการดูแลเงินที่แบบรับมาว่าจะบริหารจัดการอะไรยังไง คือหลายๆองค์กรก็มีลักษณะแบบนี้ มันเป็นเรื่องของการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมอะ แต่หนูเหมือนกับว่าในหัวของคุณปิยบุตรเนี่ยจะคิดแต่เรื่องแบบนี้อยู่ตลอดเวลาเลยอะ
ผมจึงตั้งคำถามว่าคุณมีพื้นที่ เหลือพอสำหรับเรื่องที่เป็นเรื่องมนุษยธรรมเรื่องดีๆบ้างหรือเปล่าหรือวันวันหนึ่งเนี่ยคุณจ้องแต่จับผิดเข้าเว็บไซต์จับผิดว่าในหลวงทำอะไรหรือไม่ทำอะไรที่มันนอกกฎหมายหรือเปล่า
อืม